สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะมีผู้ฟังทางบ้านถามมาว่า ฝ่าไฟแดงนี่จะท้องไหมคะ
ฝ่าไฟแดงจะโดนตำรวจจับครับ
คุณหมอ
กลิบมากเลยอะ
เดี๋ยวนี้เขามี Red Light Camera แล้วนะ
เพราะว่าฝ่าไฟแดงในที่นี้หมายถึงว่าการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างที่มีประจำเดือนหรือมีรอบเดือนมาเนี่ย จะทำให้ท้องไหมคะ
อืม จริงๆก็คือเรามั่นใจไหมอะว่าอันนั้นมันเป็น ประจำเดือน
เดี๋ยวนะมัน
ที่เป็น
ประจำเดือนของจริง
มีอย่างอื่นด้วยเหรอครับ
<laughs> เออประจำเดือน
คือ
จริงด้วยเหรอ
คือเลือดที่ออกมาจากช่องคลอดเนี่ยมันก็จะมีโอเคแน่นอนประจำเดือนหนึ่งทีที่สอง
คือ
ครับ
คือมันก็จะมีเรื่องของ เลือดที่ออกมาเนื่องจากฮอร์โมนผิดปกติอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้ เหมือนพวกเยื่อบุมดลูกอ่ะมันก็หลุดออกมามันก็คล้ายๆกับเป็นเลือดไงแต่จริงๆคือบางที มันก็ มันไม่ใช่เลือดประจำเดือนของจริงแถมระหว่างนั้นดันเป็นแบบช่วงกลาง cycle ไข่ตกอีกเนี่ยท้องจริง
ไม่แต่คำถามคือว่าถ้าเป็นประจำเดือนนะ
เออ
เออ ถ้าเป็นประจำเดือน
แต่ถ้าเป็นประจำเดือนเราก็ต้องดูอีกว่าแบบ มีโดยทั่วๆไปคือถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยโอ้โหประจำเดือนมาวันแรก ตรงเป๊ะสม่ำเสมอ มาวันนี้ปุ๊บ แน่นอนชัวร์ป้าบไม่มีปิดพิ้วเลยประมาณว่าแบบรอบหนึ่ง28วันเป๊ะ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 แล้วก็มาเท่านี้มาไม่กี่วันไอช่วงนี้คือถ้าสมมติว่าแบบฝ่าไปจริงก็โอกาสท้องก็ต่ำต่ำแหละต่ำสุดๆเลย
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเฮ้ย ประจำเดือนคุณมา14วันเว้ยแถมยังไม่ตรงอีกเนี่ยอันนี้คุณเราไม่สามารถบอกได้ว่าบางทีไอช่วงกลางไซเคิลหรือว่าช่วงที่ไข่ตกนี่มันช่วงไหน
คือทุกคนคงจะเข้าใจนะว่าประจำเดือนของโดยปกติก็คือจะเป็น เยื่อบุโพรงมดลูกใช่ไหมครับที่จริงๆแล้วเตรียมพร้อมสำหรับตัวอ่อนจะไปยึดเกาะไว้แต่ทีเนี้ย ไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นเยื่อพวกเนี้ยก็จะออกมาพร้อมๆกับไข่ที่ออกมาด้วย คือก็จะทำถ้าทั้งเซตเนี้ยออกมาหมดก็ไม่ท้องเพราะว่าไข่ออกมาแล้ว แต่ที่
คือปกติมันจะรื้อตัวเองมาทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่หรือออกมาหมดเลยเมื่อใดก็ตามที่ยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์อยู่อืม ทีนี้ปัญหาอย่างที่ลุงไรพูดอะคือเราไม่รู้ไงว่าอันนั้นมีไข่คาอยู่ข้างในอีกไหม อืม
โอ้ยมีคาด้วยเหรอ
บางคนไข่ตกทั้งสองข้างพร้อมกัน
ก็มี ใช่
อืม
ไข่
โดยปกติแล้วผู้หญิง
ตกมากกว่าหนึ่งใบเนาะ
เออ
อย่างที่คนที่เป็นแฝดเนี่ยคนที่เป็นแฝดที่ไม่ใช่แฝดเหมือนอ่ะเคยเจอไหม
อืมอืม
แฝดที่เป็นแฝด
เคย
ไปถึง
คนละเพศกันหรืออะไรแบบเนี้ยอืม
เป็นแฝดไข่คนละใบอ่ะ มักจะเป็นแฝดไข่คนละใบคือตกมาพร้อมกันแล้วก็แบบสเปิร์มสองตัวก็
อืม
ท้องเป็นแฝดแต่ว่าออกมาหน้าไม่เหมือนกันหรือคนละเพศกันอะไรเงี้ย
อืม
คือหมายถึงว่าตอนที่ประจำเดือนมา กลายเป็นว่ายังมีไข่อันนึงคาอยู่แล้วมันไปปฏิสนธิกับไข่ไปนั้นอย่างนี้หรอ
ถูกต้องใช่เลยครับประมาณอย่างนั้น
เป็นไปได้
ว้าว
อืม
ว้าวว้าวว้าว
แล้วก็ นอกจากนี้ก็คือตัวสเปิร์มก็อยู่ได้เกือบเกือบอาทิตย์เนาะ หลังจากเข้าไปในมดลูกแล้วอะ
72 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
ไม่อันนั้นคือมันอยู่ได้ประมาณ5 ถึง 7 วันเลยด้วยซ้ำ
มันอยู่ยังไงอะมันจะกินอะไรอะ
ถ้าเนี่ยสภาวะช่องคลอดใช่ไหม
ในมดลูก
ในมดลูกใช่ไหม
อ่า คือเลยมันเลยจากช่องคลอดเข้าไปแล้วเนี่ย มัน
อืม
โอ้ยน้องอึด
อยู่ได้นาน
อืม
มากเลยอะ
มันก็อยู่ได้
โตขึ้นมาทำอาชีพอะไรดีเนี่ย
แต่ว่า ในโพรงมดลูกของเรามันมีสภาพเป็นกรดมากเลยไม่ใช่เหรอ
มันมีสภาพเป็นกรดหรือเป็นด่างเนี่ยแล้วแต่ช่วงแต่ละ cycle เอ้ยไม่ใช่ช่วงแต่ละช่วงของ cycle ว่าฮอร์โมนอะไรเด่นอะไร
อ่ะ
อืม
ประมาณนี้เออ
เข้าใจละ
สมมติว่ามันอยู่ได้5 วันใช่ไหมแล้วเราไปฝ่าไฟแดงเอาตอนวันที่5ของการมีประจำเดือนเนี่ย บวกไปก็10 วันแล้วนะก็มีโอกาสที่จะไปจ้าเอ๋ไข่
อืม
เนี่ย บางคนประจำเดือนไม่ได้มาแค่4-5 วันเนี่ยบางคนมาเป็นอาทิตย์
อ่าอ่า หรือบางอะไรนะที่มีบอกบางคน ประจำเดือนอาจจะนานอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคือหมายถึงว่า ยังไงอ่ะคือประจำเดือนบางคนอาจจะมาแค่2-3 วันบางคนอาจจะลากยาวหน่อยแล้วกลายเป็นว่าพอเราไปวันท้ายๆที่เรายังคิดว่ามันฝ่าไฟแดงอยู่แต่จริงๆก็คือมันอาจจะเป็นไซเคิลที่พร้อมจะไปปฏิสนธิรอบใหม่ก็เป็นไปได้
แบบนั้นเลยตามนั้นเลยอืม
มันก็คือความเสี่ยงอะไร
อืม อืม
อันนี้เราเป็นคำตอบที่ใช้ร่วมกับหลักสูตรที่ว่านับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเหมือนกันด้วยใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นหน้า7 หลัง7ก็เลยเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก
คือหมายความว่า เออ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 สรุป
ก็คือ
เพราะว่า
ว่ามันเสี่ยง
ยิ่งเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงกว่าฝ่าไฟแดงอีก
อ๋ออ๋ออ๋อยังไงครับ
อืม
รบกวนคุณหมออธิบายเพราะว่าบางทีแบบเผื่อมีน้องๆมาฟังน้องที่แบบยังไม่รู้เรื่องนี้มาเฮ้ย
ก็หน้า7
search พอดแคสต์เจอเรื่องประจำเดือนฝ่าไฟแดงพอดี
ไอ้คำว่าหน้า7ที่เราพูดถึงก็คือก่อนมีประจำเดือน7วัน จนถึงหลัง7ก็คือหลังจากมีวันแรกนะไม่ใช่หลังจากหมดประจำเดือนอีก7วันนะ
อืมเป็นอะไรที่คนเข้าใจผิดเยอะสุดเลยมั้งว่านับนึกว่านับวันหลังหมดประจำเดือน
หลังจากมีวันแรกเลย ใช่ ก็คือ14วันช่วงที่
ครบเดือนแล้วเนี่ย
ใช
14มันคือ 14วันช่วงที่ก่อนและหลังมีประจำเดือนอย่างละ7นับที่วันที่1ของการมีประจำเดือน
่
ไอ้ตรงกลางเนี่ย คือวันที่มีประจำเดือนวันแรกเนี่ยความเสี่ยงมันน้อยสุดอยู่แล้วล่ะ
อันนั้นน่ะปลอดภัยสุด
ไอ้หน้า7 แต่ไอ้หน้า7เนี่ยใครจะรู้
ซึ่งมนุษย์บางทีมันก็ไม่ได้มีเป๊ะๆ 28หรือ30 วันทุกคนไง
ถูกปะ ใช่
ใช่ไหม
ส่วนหลัง7ก็อย่างที่บอกอ่ะก็สมมติ7 7บวก5อย่างเงี้ย12ก็เกือบ
อืม
ถ้ามีสเปิร์มโชคดีรอดไปก็ จะเอ๋ไข่
แต่เหมือนคุยเรื่องไฟแดงเลยมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือเหมือนที่เห็น concern กันคือเรื่องท้องก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของติดเชื้อใช่ไหม
เป็นความเชื่อ
หมอหยุดวาดรูปก่อนมาตอบคำถามก่อน
มันเป็นความเชื่อว่า อะไรนะเลือดประจำเดือนน่ะมันมีเชื้อโรคมีอะไรสกปรก ถ้ามีแล้วก็ร่างกายผู้หญิงอ่อนแอช่วงที่ประจำเดือนกำลัง
ไม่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  เออ
เขาเรียกว่าอะไรกำลังนั่นแหละกำลังอยู่ในช่วงประจำเดือนนะ
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วก็คือ มันไม่เหมือนกับการเป็นแผลเนาะ
อืมไม่เหมือนกันใช่ไหม
รอหมอสูมาตอบแม้เวลาเราเชิญหมอสูมา
เห็นอืม ได้น่าสนใจ
เออดีเออดีคงมีเรื่อง
ดูคนนึงก็แบบไม่อยากตอบเหลือเกิน
ไม่รู้เลยอันนี้อะไรที่อยู่ใต้หน้าอกลิงคือข้าพเจ้าอย่าถามข้าพเจ้าไม่รู้
คือมีเรื่อง
เออ
รูประมาณว่ารูอื่นที่แบบไม่ได้อยู่บนหน้านี่ไม่อยากดู
อืม
ถูกกลัวพูดผิดมันไม่ค่อยรู้
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ แต่ก็ถ้าประเด็นเรื่องท้องก็คือมีโอกาสท้อง ใช่ไหมฮะ
มีโอกาสทอง
ต้องตามหลักการน่าจะมีโอกาส
แต่เราคิดว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะถึงจะแบบมีหรือไม่มีประจำเดือนอ่ะ ก็ควรจะต้องใส่ถุงยางผู้อาจจะเป็นผู้หญิงใส่ถุงยางอนามัยของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายจะใส่ถุงยางอนามัยของผู้ชายก็ได้เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะติดเชื้ออย่างอื่น ขณะมีเพศสัมพันธ์เหมือนกัน
ถูกต้องถ้าไม่ใช่คู่ครอง ของเรา
ถึงจะเป็นคู่ครองของเรา
ไม่ ไปถึงว่าถ้าเป็นคู่ครองที่เรานั่นอยู่แล้วว่ามันก็
บาง ถึงจะเป็น partner คนเดียวกันก็ตามมันก็อาจจะเกิดโรคอะไรขึ้นก็ได้
โดย โดยทฤษฎีถ้าเป็นคู่ครองคนเดียวมันก็โอเคไง โดยทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติเราไม่รู้อันนั้นก็อีกเรื่องนึง
อืม หรือจริงๆแค่มีคู่ครองเดียวมันก็มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆที่อาจจะเป็นไปได้ถูกไหมล่ะ
ก็เป็นไปได้
นี่
อืม
โรคที่น่ากลัวน่ากลัวก็หูดนั่นแหละ
ก็ อืม ใช่ ก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
หูดกับเริมนี่เหมือนกันนะคะ ขอโทษหมีเคน
ไวรัสเหมือนกัน
แต่ว่าเป็นคนละตัวกันเนี่ยเหรอ
ไวรัสคล้ายคลึงกันแต่คนละตัวกันคนละตัวกัน
อืม
คือเหมือนเป็นญาติญาติกันงี้
ถูกต้องแบบนั้นแหละ
คืออย่างบ้านเราจะชอบคิดว่าถ้าแบบไม่ใส่ถุงยางอะไรเงี้ยจะเสี่ยงเอดส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบพวกฝรั่งเขาจะใช้คำว่า STD เลย ก็คือ sexual transmission disease ก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งมันมีแบบมีเยอะไง มันก็จะป้องกันได้เยอะกว่านะจ๊ะ
อืม
ตามนั้นเลยครับ อืม โอเค
ตอนนี้ถ้าท่านผู้ฟังเห็นจอนี่คืออะไรไม่รู้รกเต็มซูมไปหมดแล้วเนี่ย
เหมือนที่เราหลุดตะกี้ไงว่าแบบให้หมอหยุดวาดรูปก่อนให้มาตอบคำถาม
<laughs>
เราวาดเอง
ก่อน เอาเหรอขอโทษนะพี่ ขอโทษนะหมอมาวิน
อะไรครับ ก็คือถ้าคำตอบก็คือฝ่าไฟแดงมีโอกาสท้องไหมมีแล้วก็ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น
ตามนั้นเลยครับ
เนื่องจากการนับวันแล้วก็เรื่องของไข่ แล้วก็สุดท้ายก็คือไฟแดงอาจจะไม่ใช่ประจำเดือน
ถูกต้องครับ
คือไฟแดงนั้นถ้ามันไม่ใช่ประจำเดือนปุ๊บโอกาสท้องก็สูงเลย
ถูกต้อง
นะครับ
ครับแต่ถ้าไฟเหลืองก็
จ้ะ
มาหาหมอ
ไปรีบไป
ถ้าไฟเหลืองก็รีบมาหาหมอสูเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของ มดลูกอักเสบ พอตกขาวมาเป็นสีเหลืองนี่ไม่ค่อยดี
โอเคไปก่อน
สวัสดีครับ
อ่ะไว้ว่า
จ้า
เราน่าจะมีประเด็นที่ได้คุยต่อยอดแล้วก็อาจจะเชิญหมอสูมาคุยอะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
อือฮึ
ใช่แล้วครับ
ได้ไหมคะ
ได้ติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะนัดคิวหมอแขกรับเชิญได้วันไหน
ขอให้ไม่โควิดระบาดไปมากกว่านี้แล้วกัน
ได้
สวัสดี
ครับ
จ้า
บ๊ายบายเย้
บ๊ายบาย
เย้